การที่เราจะเลือกใส่อุปกรณ์โมดูลเพื่อให้เกิดผลของเซต Matrix เราควรที่ต้องเลือกเซตแบบไหนไปใช้ก่อนสำหรับสาย DPS และออฟประมาณไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria: Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ในส่วนของ Matrix เรียกได้ว่าเขาจะมีหลากหลายเซตแบบมากๆ และก็จะมีแยกเป็นสาย อย่างสายโจมตี สาย heal สายป้องกัน สายโล่ สาย speed และยังมีสายแบบพิเศษควบคุมอีกต่างหาก นอกจากนี้นะครับในส่วนของ Matrix เขายังมีระดับพิเศษที่เราจะสามารถเริ่มหาได้หลังจากที่เราผ่านด่าน Inferno ด่านระดับ Inferno ก็จะมีระดับความยากที่มาก แต่ถ้าเราผ่านได้แน่นอนนะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ drop ในส่วนของเซตเอฟเฟกต์ Matrix แต่ละเซตเนี่ยก็จะมีผลแตกต่างกันไปนะครับ โดยพื้นฐานถ้าเราจะเอาแบบหาง่ายๆหน่อย เราสามารถเลือกใช้ Matrix Onslaught เพราะจะได้ผลของเพิ่ม ATK เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ อันนี้จะ drop ได้จาก Telemental ก็จะเป็น dungeon ตรงนี้เลยนะครับ น่าจะเป็น dungeon ที่พอลงกันได้ง่ายกว่า dungeon อื่น และก็ไวกว่า เพราะว่า dungeon อื่นก็จะมีความยากแตกต่างกันไป และบางด่านต้องใช้ตัวละครค่อนข้างหลายตัวและเฉพาะทาง โดยในด่าน Telemental เขาจะมี drop เซตเพิ่มพลังโจมตี และก็จะมี drop อีกเซตหนึ่งถ้าเราต่อสู้ระดับขุมนรกขึ้นมา โดยจะเริ่มตั้งแต่ขุมนรก1และในส่วนของอุปกรณ์ 3 สัญลักษณ์เนี่ยจะเริ่ม drop ได้ตั้งแต่ขุมนรกระดับ 3 แต่ระดับ 3 โอกาสออกจะค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าออกเยอะหน่อยก็จะเป็นระดับ 4 และแน่นอนก็จะเป็น Inferno ที่เราจะได้ 3 สัญลักษณ์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะสำหรับอีกเซตหนึ่งนะครับเขาก็จะเป็นเซต cri damage ในกรณีที่เราใส่ได้6เอฟเฟกจะได้เป็น cri damage 18%แต่ถ้าเป็น 12 นะครับก็จะมีผลเพิ่มเติม damage 3 ครั้งแรกที่ทำได้ โดย Animus ในแต่ละ turn นั้นจะเพิ่มขึ้น ครั้งแรกเนี่ยจะเพิ่ม 25%ครั้งที่ 2 ก็จะเพิ่ม 15%และครั้งที่ 3 จะเพิ่ม 5%นะครับตามลำดับแบบนี้ ส่วนอีกเซตหนึ่งโมเมนตันอันนี้จะเป็นเซต cri rate โดยเราจะ drop ได้จากออร่าขุมนรก 2 ขึ้นไป ถ้าเราใส่ 6 จะได้ cri rate 12%และถ้าเราใส่ 12 เมื่อทำการโจมตีทุก debuff หรือการควบคุมที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายจะทำ damage เพิ่มขึ้น 6%สูงสุด 36%ด้วยกันสำหรับ damage ที่เพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวก 8 สัญลักษณ์ก็เกิดผลอย่างเซต Harvest ถ้าเราใส่แค่ 4 ATK จะได้ 10%แต่ถ้าเราใส่ 8 เมื่อโจมตีหาก SP ของเป้าหมายมากกว่า 50%ก็จะเพิกเฉยพลังป้องกัน 30%ได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซต Fury ใส่ 4เนี่ยจะเพิ่ม ATK 10%แต่ถ้าเราใส่ 8 ATK 10%เมื่อ Animus โจมตี critical นะครับผลลัพธ์ damage ของการโจมตีนั้นจะเพิ่มขึ้นอีก 12%เอาเรื่องเลยไหมแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับที่ drop ได้จากด่านระดับ Inferno อันนี้แค่ใส่ 6 ก็จะได้ cri rate บวก 12%และ cri damage บวกให้ถึง 20%นะครับ เป็น Matrix ระดับ late game แต่ถ้าเป็นในช่วงแรกสำหรับสายโจมตีโดยส่วนมากแล้วที่แนะนำอย่างที่เกินถ้าเอาง่ายหน่อย ให้ใช้เป็นเซต Onslaught 12 เพื่อเอาโจมตี 45%และเซตรองเราเลือกเป็น Harvest หรือ Fury ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราอยากจะได้ cri damage เพิ่มมากขึ้น เราก็ไปใส่เซตนี้ แล้วก็ไปใส่เซตรอง 8 ได้เหมือนกัน หรือถ้าต้องการ cri ก็ไปใส่ Momentum และไปใส่เซตรองเลือกระหว่าง Fury กับ Harvest โดยหลักๆสายโจมตีจะประมาณนี้ อันนี้ก็จะให้ดูตัวอย่างโมดูลนะครับ โดยในส่วนของโมดูลเราจะได้สูงสุดเลยก็คือ 3 สัญลักษณ์ของเอฟเฟกต์นั้นๆ แต่บอกเลยว่าการที่เราจะหาแบบนั้นได้ในช่วงแรกอะฟาร์มขุมนรก 3 ออกโคตรยากนะครับ อันนี้ก็ผมไปฟาร์มมาอยู่ และจะได้ออฟใช้จริงๆเนี่ยโคตรน้อยทำให้เราเปลืองพลังงานมาก การที่เราจะทำให้เซตหนึ่งครบ 12 อีกเซตหนึ่งครบ 8 ยากเอาเรื่องอยู่ เราต้องไปหวังพึ่งสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แน่นอนเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีเพิ่มอีก ซึ่งก็จะทำให้เราใส่ได้เพิ่มมากขึ้นอีกเล็กน้อย เพราะถ้าเราเอาเต็มครบ 3 สัญลักษณ์ทั้งหมดจะได้เป็น 12 12 นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็จะมีโมดูลแจกอยู่แล้ว หลังจากที่เราผ่านท้าทายระดับด่านตามที่เขากำหนด โมดูลพวกนี้สามารถเอามาทำการอัปเกรดและใช้ไปได้นะครับ หรือในกรณีที่เราผ่านด่านท้าทาย เขาก็จะมีให้ในช่วงด่านพวกนี้ อันนี้ก็สามารถอัปเกรดใช้ไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นของดี แต่ขึ้นอยู่กับว่าออฟลองเราจะได้อะไร แน่นอนการที่เรามีโมดูลแล้ว เราก็ต้องดูในส่วนของออฟต่อให้เป็นสีแดง บางอันก็จะมีออฟเสริมแค่1ออฟหรือ2ออฟเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ และเราก็ต้องหาออฟเสริมเนี่ยตั้งต้นที่มันดีด้วย อย่างอันนี้เป็น 3 สัญลักษณ์นะครับ เห็นไหมก็จะมี2ออฟในกรณีที่เราตีอัปเกรดก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าจะใช้เงินเท่ากัน ยิ่งหลังๆเงินที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะ และในส่วนนี้เราต้องทำการเลือกออฟให้ดีเข้าไว้นะครับ นี่เลยเห็นไหมสีแดงออฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ โดยออฟ3ชิ้นหลักเนี่ยเขาจะ fix อยู่แล้ว ถ้าเป็นในส่วนของหน้ากากเราจะได้พลังโจมตี พื้นฐานบวก ATK ให้เลยนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ระดับสีแดงเนี่ยบวกให้ 330 ต่อมาช่องที่ 2 เขาจะได้ SP หรือก็คือพลังชีวิต ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 3,300 ถัดมาอีกนะครับเป็นช่องกำไล หรือสัญลักษณ์รูปโล่แบบนี้ อันเนี้ยเราก็จะได้ def ตายตัวอยู่แล้วออฟล่างไปสุ่มเอา ส่วนถ้าเป็นทางด้านขวาอันนี้นะครับออฟเขาจะสุ่มหมดเลย เรียกว่าสุ่มทุกอย่าง มีตั้งแต่ Effect ACC โบนัส ATK Effect Resist cri damage cri rate โจมตีเป็นหน่วย มี def อะไรพวกนี้ แน่นอนว่าสุ่มออฟบนไม่พอนะครับออฟล่างก็สุ่มเหมือนกัน ฉะนั้นในส่วนนี้การที่เราจะหาโมดูล ดีๆสักอันเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากแบบมากๆฉะนั้นให้หาแค่พอใช้ไปก่อนไม่งั้นมันไม่มีวันจบสิ้นเน้นหลักๆออฟหลักที่ได้ใช้ของตัวละครนะครับอย่างที่เกริ่นว่าผมจะแนะนำสายโจมตีใช่ไหมออฟของอุปกรณ์ทางด้านซ้ายอันบนเราไม่ได้ซีอยู่แล้วเราซีในเรื่องอันล่างได้เลยนะครับเน้นหลักๆให้หาเป็นค่า cri rate และก็ cri damage จะต่างจากตัว speed เนี่ยเน้น2ค่านี้เข้าไว้เราไม่จำเป็นต้องหา speed ก็ได้เราหาค่า cri damage cri rate และถ้าเป็นไปได้มีติดโบนัสโจมตีด้วยก็จะดีแบบมากๆ damage จะไปสุดทางถ้าเป็นไปได้ในส่วนของหน้ากากเนี่ยให้ fix หาพวกอุปกรณ์สีแดงใช้นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของอันอื่นๆจะเป็นสีส้มสีม่วงใช้ไปก่อนได้และไปดูที่ออฟล่างเอาแน่นอนเราก็ต้องหาออฟเหมือนกันนะครับมี cri damage cri rate และก็โบนัสโจมตีถ้ามี3อันนั้นก็คือดีใช้ได้นะครับแต่ในกรณีที่เราอยากได้ speed ก็ได้เหมือนกันนะอย่างอันนี้ก็พอใช้ได้เราก็แค่เอาไปใช้ก่อนเพราะหลังๆเราต้องมีอัตราค่า cri ค่อนข้างสูงเพื่อที่เราจะได้ไปดันค่า status ในส่วนของตรงอื่นเพิ่มเติมอย่างอันนี้ก็พอใช้ได้ถ้ามา4อันตั้งต้นเลยจะดีมากแต่ถ้าเขามาแค่2ออฟอันนี้เราต้องไปตีเปิดออฟลุ้นเอาเพิ่มเติมและการตีเปิดออฟไม่ใช่ว่าเขาจะลงออฟที่เราต้องการนะครับเขาก็จะสุ่มลงออฟนั้นๆถ้าอุปกรณ์ไหนออฟยังไม่เต็มต้องเปิดออฟให้เต็มก่อนถึงจะสุ่มลงซ้ำฉะนั้นเราก็เลยต้องหาอุปกรณ์ที่มีออฟลองเยอะๆเข้าไว้3อันเนี้ยจะค่อนข้างพอหาได้นะครับอย่างที่เกริ่นทางฝั่งซ้ายไม่ต้องไปซีอะไรมากแค่หาออฟอันล่างให้ตรงส่วนสีระดับเอาอันไหนมาก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของโล่หรือกำไลเนี่ยเราก็เน้นโจมตี cri rate cri damage ถ้าเขามีนะเน้น3ออฟไม่งั้นเวลาเราอัพไปแล้วเราก็จะเปลืองตังค์แต่ในส่วนของด้านขวาให้เน้นหลักๆไปทางค่า cri rate ก่อนในกรณีที่มีค่า cri rate เกิน 60% เรียบร้อยแล้วเราสามารถไปดันค่า cri damage เพิ่มเติมได้ถ้ามีพวก cri damage และหาออฟล่างเป็นพวกโจมตีค่า cri rate แล้วก็ speed ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ในกรณีที่ไม่มีเราสามารถใช้เป็นโบนัสโจมตีได้แล้วก็ไปดูออฟล่างอีกทีว่าเราจะมีอุปกรณ์ประมาณไหนเพิ่มเติมโดยถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากก็ใส่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้พวกออฟในการผ่านด่านมาหรืออุปกรณ์บางอุปกรณ์มีออฟเสริมเพิ่มเติมเนี่ยอย่างโบนัสโจมตีก็สามารถใช้ไปก่อนแต่โดยพื้นฐานแล้วหลังๆยังไงเราก็ต้องไปใช้พวก cri rate cri damage นะครับมันก็จะไปได้สุดทางแล้วก็ต้องไปหวังพึ่งออฟรองอีกทีหนึ่งอย่างนี้ออฟรองด้านล่างไม่ดีนะครับก็จะไปไม่สุดทางแต่เราต้องเน้นและคำนวณให้เกิดผลของเซตเมทริกนี่เลยเราสามารถสลับใส่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอุปกรณ์ในสัญลักษณ์นั้นในช่องไหนช่องไหนมี3สัญลักษณ์ก็ใส่ไปถ้าออฟพอได้หน่อยก็ใช้ไปก่อนแต่ถ้าออฟไม่ได้ก็อาจจะต้องทำใจยอมอัปเกรดเพื่อมาเอาโบนัสเอฟเฟกจากตรงนี้ก็ได้นะครับอย่างตัวแมสไซอาร์ณปัจจุบันเนี่ยผมมีอยู่2ออฟมีพลังโจมตี 45% แล้วก็ออฟลองเป็น Fury นะครับ ส่วนถัดมา Reading ออฟหลัก 12 เนี่ย พลังโจมตี 45% แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ Harvest เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี SP มากกว่า 50% ก็จะเพิกเฉยเกราะป้องกันได้ อะไรแบบนี้ แน่นอนการที่เราจะใส่แค่โมดูลนะมันเป็นไปได้ยาก เราต้องหวังพึ่งสัตว์เลี้ยงด้วยช่วยเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็ใส่ไปก่อนสัตว์เลี้ยง อันไหนที่บวกพลังโจมตีบวก cri damage แล้วเขาจะมีในส่วนของออฟที่3เนี่ยจะค่อนข้างเฉพาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ในรูปแบบไหนมา จะมีเพิ่ม damage ทั้งหมดของ Animus จะมีลด damage จะมีเพิ่ม ACC หรือถ้าใบสุดสายก็คือเพิ่ม damage เฉพาะธาตุนั้นๆ อย่างตัว Mass IR ผมใช้เป็นจิ้งจอก อันเนี้ยมีโบนัสเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น buff cri อันที่ 3 จะเพิ่มให้ตัวละครสีฟ้า ด้วยความที่ว่ามันรีค่อนข้างยากในอนาคต คิดว่าเดี๋ยวน่าจะเปิดได้ตัวละครสีฟ้า ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง อาจจะเป็นเซียด้าหรือโรซ่าหรืออาจจะมีสีฟ้าในอนาคตที่มาเปิดในตู้ rate ก็เป็นไปได้เหมือนกัน รอดูแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใช้ เพราะถ้าเราใส่ของสัตว์เลี้ยงไม่ตรงเนี่ยก็จะไม่ได้ผลของ damage ตรงนี้นะครับ มันจะได้แค่ 2 อัน แต่ก็ต้องเน้นหลักๆไปแบบนี้ก่อนเนี่ยค่า status ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราใส่ ในส่วนของ damage ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจัดทีมในรูปแบบไหน ตัวละครเปิด buff ตัว sup มีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่า จะประมาณไหน อันนี้ก็คือยิงดอกละ 80,000 นะครับ สำหรับเซตอุปกรณ์ ใช้พึ่งน้อย <laughs> ค่อนข้างเบาอยู่สำหรับเซตนี้ ต้องดูที่ความไวด้วย ถ้าจะให้ดีเลยก็คือ จบ 2 รอบได้นะครับ ถ้าเราปรับ speed ให้น้อยมากกว่านี้นิดนึงทำให้ศัตรูติด stack พวก debuff เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ลงหัว ด้วยเฟย่า ธรรมดาดอกละ 26,000 แล้วก็เปี้ยงเข้าไปครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นเซตโมดูลอีกเซตหนึ่ง อันนี้ก็พลังโจมตีจะมากกว่า จัดไปครับ auto เหมือนเดิมเลย ให้เขายิงไปก่อนนะครับ ดอกแรก อันนี้ก็คือยังไม่ติด debuff นะ อยู่ที่ 31,000 คราวนี้ศัตรูติด debuff แล้วก็มีลดเกราะด้วย ลองดู ปรับ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะมีสัตว์เลี้ยงช่วยโจมตีเห็นไหม ก็แรงอยู่ พอเขาตี2ฮิตเนาะ และดอกที่2เนี่ยแรงเอาเรื่อง ส่วนตีธรรมดาตอนติด debuff ก็อยู่ที่ 39,000 นะครับ ถือว่าได้อยู่ 25,000นะครับ แรงกว่าอีกเซตหนึ่งก็มาแนะนำโมดูลของสายโจมตี และก็ในการเลือกออฟว่าเราควรจะต้องเลือกออฟประมาณไหน หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ